มายแอนนัท
ว้าว เออเออบันนี่เธอวิ่งรอบบ้านทำไมน่ะ
อ่าพอดีจะทำบุญขึ้นบ้านแล้วต้องเดินรอบบ้านสามรอบนะถึงจะแบบได้บุญนะนะ
เออเออฉันเคยได้ยินแต่เวียนเทียนเดินรอบวัดรอบโบสถ์สามรอบน่ะ
โอ้ เกินเกิน เกินวิ่งเกินวิ่งเกินต้องวิ่งถอย
เออนี่ฉันเพิ่งเคยได้ยินทฤษเออเออ <laughs> เออมันมันก็ได้เนาะฉันเพิ่งเคยได้ยินทฤษฎีนี้
โอเคสามรอบแล้ว
วิ่งวนรอบบ้านสามรอบแล้วจะได้บุญฉันว่ามันแปลกๆนะ
ก็ฉันก็ไม่รู้เหรอบ้านบันนี่ทำด้วยไม้สักทองทั้งหลังไม้เนี่ยเนี่ยคือเราต้องไปขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะเนี่ยมาสร้างเนี่ยรู้ปะเนี่ยหืมหืม้
โอ ฉันเพิ่งรู้นั้นเนี่ยเออเออแล้ว
ว้า
แล้วไอ้ที่เธอเดินถอยหลังมันเดินถอยหลังได้ด้วยเหรอ
อ่ะพอดีวิ่งเกินนะวิ่งไปสี่เมื่อกี้ก็เลยต้องถอยให้เหลือสามอะนะ
<laughs> มันก็แปลกอยู่เดียแหละแต่ว่าเอาเถอะเออมันอาจจะดีก็ได้
อ่ะเราเข้ามาแล้วเราเปลี่ยนเรื่องดีกว่าไหนๆก็เข้ามาบ้านบันนี่แล้วเนี่ยนี่คือทำจากไม้สักทองทั้งหลังเลยเนี่ยต้องไปเอามาจากบนเขา
เฮ้ย
ป่าหิมพานต์เลยนะเนี่ยถึงจะเอามาได้นะเนี่ยอันนี้เป็นชั้นวางของนะบันนี่สั่งทำพิเศษนะสไตล์
โห
loft แล้วอันนี้คือซิงค์ล้างจานนะบันนี่สั่งนำเข้าจากอิตาลีเลยนะล้างก้นก็ได้อันเนี้ยส่วนอันนี้คือเตาแก๊ส
โห
เตาแก๊สนี่คือสั่งมาจากยุโรปเลยนะเนี่ยนี่อันนี้สั่งมาจากเยอรมันยี่ห้อบอช
โอ้โห
ส่วนการน้ำร้อนนี่คือสั่งมาจากทองหล่อ ส่วนตู้เย็นนี่สั่งมาจากประเทศรัสเซียนะคือมันเย็นดีส่วนไอเนี่ยเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำความร้อนไม่ใช่อันนี้คือ
ฮีเตอร์
ฮีเตอร์ อันนี้คือสั่งมาจากประเทศไทยเพราะประเทศไทยมันร้อนอยู่แล้วสั่งเครื่องทำเครื่องฮีเตอร์นี่ก็ยังไงก็ร้อน ส่วนอันนี้คือโคมไฟโคมไฟที่สั่งมาจากไหนไม่รู้จำไม่ได้ส่วนนี้รูปใครก็ไม่รู้เอาออกไปเลยไม่ใช่รูปบันนี่โต๊ะอันนี้ก็นำเข้ามาจาก
<laughs>
ลาวอะนะส่วนอันนี้ที่นอนยังไม่มีอะนะบันนี่ก็วางไว้อย่างนี้ก่อนส่วนกระเป๋าที่สั่งมาจากหลุยส์วิตตุงอะนะรองเท้าก็หลุยส์วิตตุง ส่วนอันนี้เป็นแท็บเล็ตแล้วก็โต๊ะอืมโซฟาเครื่องคอม อืมประมาณนั้นแหละบันนี่ไม่อยากรีวิวและเบื่อ
โอ้โห
<laughs>
บ้านเธอนี่มันครบมากเลยนะมีครบทุกอย่าง
อ่ะคนรวยคนรวยก็งี้เธอรู้ไหมเนี่ยอันนี้เนี่ยอันนี้คือ iPad นะเนี่ยแท็บเล็ต iPad เนี่ย iPad สมัยแรกเลยเนี่ยบันนี่กว่าจะหามาได้นี่คือต้องแบบใช้เวลายาวนานมากฉันก็เข้าใจป้ากว่าที่จะเรามาได้ของอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหลายๆคนเขาก็ต้องการอะนะอันเนี้ย Apple Apple
โหแอปเปิลรุ่นแรกเลยเหรอ
รู้จักไหม Apple ถ้าเกิดใช้ Apple ไม่เป็นนะนะ Apple ไม่ได้ใช่ไหมคือไม่ค่อยชอบอาสาลี่ก็โอเคมันก็คล้ายๆกันอยู่แต่รสชาติไม่เหมือนกันนะอืม
เออเออ เออฉันว่ามันคนละอย่างกันนะอันนั้นมันผลไม้ต่างหากมันใช้ไม่ได้น่ะ
อ้าวเหรอ อ๋อโอเคขอโทษขอโทษขอโทษโต๊ะนี้เนี่ยเออไม่ได้มาจากที่ไหนไกลเลยไปขโมยมาจากหลังโรงเรียนเนี่ย
<laughs> อย่าบอกนะว่าเก้าอี้นี้ก็คือเก้าอี้ที่วัดน่ะ
อ่ะถูกต้อง What's up man โยโย่เอ้อะไรอ่ะเล่นอะไรเธอเนี่ยฟังไม่ทันเมื่อกี้
เออเออ เออก็ตามนั้นแหละ เอ๊ะไหนลองปิดไฟเปิดปิดไฟได้ไหมน่ะ
ฮ่า ปิดได้อ้าวพอปิดแล้วเห็นตัวหน้าบึ้งบึ้งเหมือนลิงอยู่ข้างนอกมันคือตัวอะไรน่ะ
เออ หืมเอ๋ เอาแขกเธอหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะชายเกิลมันคือตัวอะไรไม่รู้นะมาแอบหลังโซฟาสิ
เออแอบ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 สิโอ้ยฉันแอบแล้วบันนี่
ว่ามันเดินมาแล้วชายเกิล
เย
โอ้ว้าว
้
มันก็แท็กเธอหรือเปล่าเขาเขารุนแรงเกินไปหรือเปล่ากับเราเนี่ยหืม
โอ้ เออ โอ้ไม่ใช่แขกฉันเขารุนแรงจนตอนนี้บ้านไม้สักทองทั้งหลังของเธอพังแล้ว
โอ้ตายแล้วบ้านบันนี่พังพังหมดเลยอะโอ้ยตั้งแต่เกิดมาเพิ่งรู้ว่าที่บ้านมีใต้ถุนนั่นเนี่ยถ้ารู้ว่ามีใต้ถุนนี่บันนี่จะทำห้องเก็บของใต้ดินนะเนี่ยแต่ไม่ทันแล้วบ้านพังหมดแล้วนะ
โอ้นั่นน่ะสิ
แฮกเกอร์ดูนะเวลาขึ้นบ้านอ่ะเราได้วิธีการขึ้นแบบใหม่นะเนี้ยอันนี้อันนี้ทำเป็นลานจอดรถแล้วเนี่ยไม่ทำอย่างอื่นนะนี่ขึ้นตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้ได้เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวบันนี่โชว์ให้ดู แป๊บหนึ่งนะอ้าออกไม่ได้
เ
นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืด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 โอเคอ้าวขึ้นไม่ได้แล้วโซฟาพัง
อ้าวบันนี่ เออเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเป็นโซฟาไม้น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่อ่าได้แล้วทางขึ้นว้าวเจ๋งบ้าล่ะ
เย้ เป็นไม้กระดกน่ะใครเคยเล่นบ้างเอ้ย
เออเป็นไม้กระดก วิ เจ๋งบ้าล่ะ
ว้าว นี่มันไม้กระดกชัดๆนะฉันอยากเล่นไม้กระดกเลยนะเออเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
มาไปก็ขึ้นมา นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ว้ายสงสัยเขาก็อยากเล่นกับเราด้วยอะนะ
เออตอนนี้ฉันว่าสร้างบ้านใหม่เถอะ
นั่นน่ะสิ
นี่นี่นี่บันนี่บ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีมากเลยชายเกิลโอ้ประตูก็เปิดปิดแบบฝาบานพับด้วยอ่ะปิดประตูเหมือนเดิม
ฮ่าฉันว่าบ้านหลังเนี้ยแข็งแรงกว่าบ้านไม้สักทองของเธอนะเพราะว่ามันเป็นเหล็กหมดเลยแต่ว่าเอิมแม้ว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ความแข็งแรงฉันว่าค่อนข้างโอเคเลยแหละ
จริงปะเนี่ยชายเกิลเธอไม่หลอกฉันนะ
ฉันว่าอย่างนั้นนะทุกคนคิดเหมือนชายเกิลหรือเปล่าน่ะคิดว่าบ้านหลังนี้จะรอดไหมดูสิรั้วรอบขอบชิดทำจากเหล็กทั้งนั้นเลย
ว้าวจริงด้วยแถมยังมีลิฟต์ด้วยนะชายเกิลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปะที่ขอกดลิฟต์อ่าลงมา
อ่าอ่าอ่า
ลิฟต์ลงมาอย่างเอ้ ลิฟต์ลงมาแล้ว โอเค พร้อมจะขึ้นบ้านแล้วนะ
ขึ้นไปกันเถอะ ฉันขึ้นแล้วขึ้นแล้ว กดลิฟต์เลย
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองแล้วอันนี้กระจกปะเนี่ยชายเกิลอ่ะไม่ใช่แฮะ
เออเออเออ
ไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้านะตกม้าตายเลยนะนั่นน่ะ
เอ้ยตอนนี้
โอ้นี่มันไม่ใช่บ้านนะชายเกิลนี่มันคือป้อมปราการโอ้ แต่แข็งแรงมากทำจากเหล็กทุกอย่าง
ใช่ทุกคน
งั้นเราเตรียมที่จะรับมือใช่ไหมเนี่ยนี่บันนี่นี่ อาร์ พี จี พร้อมเลยเนี่ยยิงปิ้วอ่า
อ่าพร้อมเตรียมรับมือแล้วทุกคนให้คะแนนหลังนี้เท่าไหร่น่ะสำหรับความแข็งแรงน่ะ
ถูกต้อง เอาไปสี่ก่อนเพราะวันนี้ยังไม่รู้ว่ามันแข็งแรงดีหรือเปล่าแต่ว่าเออเรามีป้อมปราการเราสามารถยิงปิ้ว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 ได้เห็นไหม
<laughs> เธอให้สี่เต็มสิบเหรอ
สี่เต็มห้าละกันปิ้ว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 
โอเคสี่เต็มห้าอีกหนึ่งคะแนนถ้าอยู่รอดเอาไปเลยห้าเต็มห้าอย่างนี้ไหมล่ะ
ใช่ได้เลยชายเกิลนี่ว่าแต่เรารอเจ้าตัวนั้นออกมาดีกว่าอ้าวชายเกิลเธอสำลักอะไรอะ
โอ้โอ้ เอาฉันสำลักน้ำลายตัวเองน่ะ
ฮ่าตายแล้วชายเกิลเธอจะมาสำลุกสำลักน้ำลายตัวเองได้ยังไงเธอเป็นโควิดปะเนี่ยลองโควิดเปล่า
โอ้ไม่ฉันไม่ได้เป็นลองโควิดนะ โอ้บันนี่เธอเป็นลองโควิดเปล่า
อ่ะถูกต้องบันนี่เป็นโควิดอยู่ตอนนี้เอ๊ะ
โอ้ไม่ไม่ไม่ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าเอ๊ะเธอหลอกฉันปะเนี่ย
ชายเกิล ชายเกิล
หือ
ว่าแต่มันหายไปไหนแฮะเมื่อกี้ตอนอยู่บ้านหลังนู้นมันยังมาอยู่เลยอ้าวโน่โน่พบพบพบ
โอ้ผมไม่ทันการไม่ทันการครับมันมาแล้วเฮ้ย
พบพบมากเลย โอ้บ้านพังแฮะ
เอา
โอ้ชายเกิลบ้านเราไม่อยู่เลยน่ะ
โอ้มันจัดการรั้วก่อน <laughs> อ่าฮ่ามันจัดการได้แค่รั้วแหละโอ้
ที่ยิงอยู่
ยายลวก
อ้าวชายเกิลเธอตกแล้วเรียบร้อยเธอไม่รอด้
โอ
บันนี่วิ่งอยู่โอ้โหโห
โอ
อย่ามายุ่งกับบัน้นี่นะ
โอ้บันนี่จะพยายามหนีให้ได้นะ
ว้า ไม่รอด
โอ
อ้าวกลับ้มานอนคู่เลยนะชายเกิล
<laughs> ตกลงมาที่เดียวกันเลยนะ อิซากิมาอิราชัยมาเซ
จะกินแล้วนะครับ จะกินแล้วนะครับ
โตชิบะ
อายิโนโมโตะมิซูบิชิโตโยิต้าอาริกาโตโกไซมัส
มิซูบิช เออ โอ
อะไรเนี่ยชายเกิลเล่นอะไรของเธอเนี่ย
ฉันเห็นแขกยืนอยู่แต่ว่าเขาสงสัยยืนนิ่งๆอยู่อยากให้เรารีวิวบ้านก่อนละมั้งฉันว่าเรารีวิวบ้านกันดีกว่าบันนี่
โอ้ยดูเขาแอบมองเราอยู่ชายเกิล
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบฉันรู้น่ะ
<laughs> ฉันก็รู้น่ะนี่มันเป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะฉันบอกเลย
โอ้ยบ้านสวย บ้านสวย มากมีโต๊ะกินน้ำชาด้วยสวนสไตล์ญี่ปุ่นแถมอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้น่าจะเป็นที่จุดไฟแน่เลยเดี๋ยวบันนี่หา ไฟแป๊บหนึ่งนะ
ก่อกองไฟน่ะมันน่าจะแบบดีมากเลย เอาไว้
ใช่
ปิ้งมันปิ้งปลากินน่ะ
ว้าวเจ๋งมากเลยฮะชายเกิลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบันนี่เอาไฟออกมาให้ แน่
ไอ้ทำไมไม่มีไฟนะ
จุดไฟแป๊บ รอก่อนสิบันนี่จะจุดไฟอยู่ชายเกิลเธอจะรีบไปไหนเนี่ยจุดไฟได้ไหม
จุดไฟเลยส
บิลึ้มไฟมาแล้ว
เอ ไฟมอดแล้ว
บลึ้ม ไงล่ะชายเกิลบลึ้ม
โว้ว
บลึ้ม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 
โอ
ไงล่ะอ่ะไฟ้ลามนะ อ้าวไฟติดบันนี่เฉย
โอ้โอ้โอ้ตายแล้วไฟลาม
ว้ายไฟติดบันนี่ชายเกิล
ไฟลาม มันนี่ไฟลามไฟลามไฟลามโอ้
ว้ายไฟลาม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  เอ้ยดับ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 
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำตรงนี้มีน้ำตรงนี้มีน้ำว้าว
ดับไฟดับไฟดับไฟ
โอ้ ลามไปใหญ่แล้วลามไปใหญ่แล้วโอ้โอ้ยังยังไม่ทันได้อยู่เลยบ้านหลังนี้ถังดับเพลิงน้ำดับไฟโอ้พอแล้วพอแล้วฉันว่าอย่า
โอ้ไฟลาม โอ้ดับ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  เราเอาออกไปดีกว่าอันนี้อันนี้ไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่ใช่อย่าเล่นกับไฟเลย
อย่าเล่นกับไฟเลย
นี่อันนี้น่าจะโอเคใช้เครื่องไฟอันนี้
ไหนไหน
เปรี้ยงไงล่ะ
โอ้อันเนี้ยแหละดีเลยฉันว่า perfect มันพอดีตำแหน่งเลยแหละ
แต่มันลอยนะอ่ะไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะมันสวยแล้วอันเนี้ย
อ่า
โอเคเรามารีวิวบ้านสไตล์ญี่ปุ่นของพวกเรากันดีกว่าชายเกิลทำไมเธอถึงเลือกบ้านสไตล์นี้อันนี้จะไม่เชิงบ้านนะเหมือนอารมณ์แบบที่พักตากอากาศเฉยๆอะนะ
อ่ะถูกต้องเลยเป็นที่พักตากอากาศมันก็ได้บรรยากาศดีนะเสมือนไปอยู่ญี่ปุ่น
โอ้อิราชัยมาเช
ฮ่าฮ่าฮ่าและใช่มาสิแปลว่าอะไรนะ
ไม่รู้เห็นก็พูดกันตอนบันนี่เข้าร้านอาหารญี่ปุ่นนะนะบันนี่ก็พูดตามบ้างชายเกิลว่าแต่มันจะกันเจ้าตัวนั้นได้เหรอชายเกิลเนี่ยมันแอบมองเธออยู่นะจ้าอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
เอ๊ะบันนี่ถ้าฉันว่านะถ้าเราอยู่ในบ้านมันก็คงจะพอได้อยู่แหละมั้งเออเดี๋ยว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 เราต้องทดสอบวัสดุของบ้านก่อนนี่เป็นกระจกกันกระสุนชั้นดีนะ
โอ้จริงด้วยชายเกิลเปรี้ยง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 ยิงไงก็ไม่ทะลุนั่น
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โอ้โอ้ลูกกระสุนกระเด็นกระดอนอยู่ในนี้อยู่ได้
ว้าว ว้าว มันกันกระสุนดีจริงๆเลยชายเกิลฉันว่าน่าจะคงทนคงทานอยู่นะ
ฮ่าฮ่า เย้ยเออตอนนี้มันป้อง
ยิงอะไรก็ไม่พังเลยนะโอ้มันเจ๋งมากเลยเห็นปะ
ฮ่าฮ่าฮ่า เย้ยเยี่ยมมาก
ว้าวบันนี่ว่าอันนี้เยี่ยมเป็นบังเกอร์ชั้นดีได้เลย
อ่าบันนี่เธอให้คะแนนหลังนี้เท่าไหร่น่ะ
บันนี่น่าจะให้สิบเต็มสิบเลยแต่ว่าดูที่เขามาแอบมองเราอยู่ใกล้ๆมากกว่านี้แล้วนะ
อ่า ทุกคนให้คะแนนเท่าไหร่คอมเมนต์บอกชายเกิลด้วยนะชายเกิลก็ให้สิบเต็มสิบเลยความสวยงามนะความแข็งแรงให้เก้าเต็มสิบไว้ก่อนรอดูอีกที
โอ้โหบันนี่ทำอะไรเขาไม่ได้เลยฮะชายเกิลเราไม่สามารถจะหยุดยั้งมันได้เลยนะดูดิ
โอ้โอ้มัน
โอ้มันทำอะไรเราไม่ได้
เอ๊ะมันเข้าบ้านไม่ได้เข้าไม่ถึงตัวบ้านเข้าไม่ถึงตัวบ้านได้
ว้ายบ้านญี่ปุ่นทนทำ บ้าน
โอ้
เพิ่งจะบอกอยู่เมื่อกี้ว่าบ้านญี่ปุ่นทนทานจริงเลย
อีตอนแรกมันก็เข้าไม่ถึงหรอกพอเข้าถึงเท่านั้นแหละก็ก็ถึงเลย
เออก็ถึงเลยชายเกิลเธอก็พูดถูกพูดอีกก็ถูกอีกอะนะแอะ
<laughs>
โอ้ยตายแล้วพังไม่เหลือชิ้นดีเลยชายเกิล
โอ้ที่เหลือสมบูรณ์ที่สุดคือประตูทางเข้าบ้านหลังนี้เกือบจะผ่านแล้วแต่ก็ไม่ผ่านอยู่ดีน่ะ
เฮ้ย นั่นน่ะสิบ้านไหนๆก็เอาไม่อยู่สักหลังเอาเป็นว่าบันนี่ยอมแล้วกัน
เอเชก็ก็ยอม
โอ้มันมาอีกแล้วเจ้าหน้าลิง
ยอมแล้วยอมแล้ว โอ้ <laughs> เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้โอ้ฉันว่ามันอาจจะติดกองไฟก็ได้นะ
แฮมันจัดการบันนี่ไม่ได้แหละ โอ้มันกระโดดได้ด้วยแฮะโอ้โห
อีอี <laughs> ติดกองไฟติดกองไฟดูสิมันติดกองไฟจริงๆนะเย้ย
อ้าวชายเกิลเธอไปไหนแล้วเมื่อกี้มองไม่ทัน
แน่เดินจัดการไปแล้วนะสิโอ้บันนี่
ลากันวันนี้ขอลาทุกคนก่อนนะบ๊ายบายชายเกิลไปโรงพยาบาลเถอะบันนี่ว่าพอแล้วแหละวันนี้
เอ๊ะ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 พอแล้วแหละโอ้บันนี่เธออยู่รอดด้วยหลังคารั้ว
ไปเถอะโรงพยาบาลดีกว่า
เย้ย
ว้า ไปคู่เลยอย่างเงี้ย
<laughs> ไปโรงพยาบาล